ความสุขที่แท้จริงของชีวิต ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน มนุษย์เราต่างวิ่งตามหาความสุขเหมือนคนที่เดินอยู่กลางทะเลทรายแล้วเห็นภาพลวงตา บางคนคิดว่าความสุขอยู่ที่เงินทอง บางคนเชื่อว่ามันอยู่ในความรัก บางคนค้นหามันในความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้ว เรากลับพบว่าความสุขนั้นอยู่กับเราไม่นานนัก ไม่นานมันก็เลือนหาย เหมือนควันบางๆ ที่จับต้องไม่ได้ แล้วเราก็เริ่มออกวิ่งอีกครั้ง เพื่อหาความสุขครั้งใหม่ ที่บางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร ความจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราวิ่งไล่ แต่ซ่อนอยู่ในใจของเราที่สงบ เป็นอิสระ และรู้จักพอ เพราะตราบใดที่ใจยังไม่สงบ ต่อให้เรามีมากเพียงใด เราก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี 1. ความสุขที่เราวิ่งตาม ลองนึกถึงภาพของเด็กคนหนึ่งที่อยากได้ของเล่นชิ้นใหม่มาก เขาเชื่อว่าถ้าได้มัน เขาจะมีความสุขที่สุดในโลก และเมื่อได้มาจริงๆ เขาก็ยิ้มอย่างเปี่ยมสุข แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา ความสุขนั้นก็เริ่มจาง เขาเริ่มมองหาของเล่นชิ้นใหม่อีก ผู้ใหญ่ก็ไม่ต่างกันเลย เพียงแต่ของเล่นของเรามีราคาแพงขึ้น เปลี่ยนจากตุ๊กตาเป็นโทรศัพท์ เปลี่ยนจากลูกบอลเป็นบ้านและรถ เปลี่ยนจากขนมเป็นตำแหน่งหน้าที่ หรือคำชื่นชมจากคนรอบข้าง เราใช้เวลาทั้งชีวิตแสวงหา จนบางครั้งลืมถามตัวเองว่าแท้จริงแล้วเราต้องการอะไรแน่ ความสุขหรือแค่ได้มีบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ว่างเปล่า ความสุขภายนอกนั้นดี มันสร้างแรงบันดาลใจและความสดใสให้ชีวิต แต่ปัญหาคือมันไม่ยั่งยืน เพราะทุกสิ่งที่ภายนอกนั้นล้วนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ วันนี้เรามีบ้าน รถ หรือความรัก วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจหายไป หากใจเราผูกความสุขไว้กับสิ่งเหล่านี้ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงเราก็ทุกข์ เหมือนคนที่วางใจบนผืนน้ำและหวังว่ามันจะมั่นคงตลอดไป 2. ความสุขที่เกิดจากใจที่พอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง คำว่าสันโดษหมายถึงความพอใจในสิ่งที่มี ความสุขจากการไม่ต้องแสวงหาสิ่งอื่นให้มากเกินความจำเป็น ฟังดูง่าย แต่ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า มันกลับเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าที่คิด เพราะเราถูกสังคมสอนให้เปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา เรามองเห็นชีวิตคนอื่นในโลกออนไลน์ แล้วรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ เรามีสิ่งหนึ่ง แต่คนอื่นมีมากกว่า เราจึงรู้สึกขาด ทั้งที่ในความเป็นจริง เราก็มีครบอยู่แล้ว เพียงแต่ใจเราไม่เห็น ใจที่รู้จักพอไม่ได้หมายถึงใจที่หยุดเติบโต หรือไม่ทะเยอทะยาน แต่คือใจที่รู้คุณค่าของสิ่งที่มี และไม่หลงคิดว่าสิ่งภายนอกจะมาเติมเต็มช่องว่างในใจได้ทั้งหมด เพราะสุดท้ายแล้ว ช่องว่างในใจนั้นจะถูกเติมเต็มได้เพียงด้วยความเข้าใจชีวิต ไม่ใช่ด้วยสิ่งของหรือความสำเร็จใดๆ 3. ความสุขกับความสงบต่างกันอย่างไร หลายคนเข้าใจว่าความสุขคือการได้หัวเราะ การได้สิ่งที่ต้องการ หรือการไม่มีปัญหาในชีวิต แต่เมื่อมองให้ลึก ความสุขแบบนั้นคือความสุขชั่วคราว มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก ในทางตรงกันข้าม ความสงบคือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก มันคือสภาวะที่ใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่ดิ้นรน ไม่โหยหา และไม่ผลักไสสิ่งใด ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เรานั่งมองพระอาทิตย์ตก ฟังเสียงลมเบาๆ โดยไม่คิดอะไรเลย นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงในรูปแบบที่สงบ ความสงบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือความเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติม เพราะเมื่อใจสงบเราจะเห็นความงามของสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม และเมื่อใจเต็ม เราจะไม่ต้องวิ่งตามอะไรอีกต่อไป 4. การเรียนรู้ความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าสอนว่าอนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกความสุข ทุกความทุกข์ทุกความสำเร็จ หรือความสัมพันธ์ล้วนมีวันที่จะเปลี่ยนแปลง หลายคนทุกข์เพราะยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง บางคนเก็บความโกรธหรือความเสียใจไว้อย่างหนักแน่น บางคนยึดความรักหรือความสำเร็จไว้ในใจ แล้วเมื่อมันหายไป ความทุกข์จึงเกิด แต่ถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ เราจะเรียนรู้ที่จะมองความสุขไม่ใช่เป็นสิ่งถาวร แต่เป็นประสบการณ์ชั่วขณะ เราเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึดมั่น เรียนรู้ที่จะยอมรับเมื่อบางสิ่งจากไป เหมือนดวงดาวบนฟ้า เราอาจเห็นมันสวยงามในคืนนี้ แต่พรุ่งนี้อาจมองไม่เห็น หากเรายึดความงามนั้นไว้ เราจะทุกข์ แต่ถ้าเราแค่ชื่นชมในขณะนี้ เราจะสงบและสุข การเข้าใจความไม่เที่ยง ไม่ทำให้ชีวิตเศร้า แต่ทำให้เรารู้จักพอใจในขณะนี้ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง 5. ความสุขเกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน เราทุกข์เพราะใจมักอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต อดีตคือเรื่องที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่มาถึง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีจริงๆ ลองสังเกตตัวเองเวลาที่คุณทำงานอดิเรกที่รัก หรือเดินเล่นในสวน ใจที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอยู่นั้น จะรู้สึกเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องมีเหตุผล นั่นคือความสุขแบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องหา ไม่ต้องแสวงหา การฝึกสติ การหายใจ การสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างไม่ตัดสิน ช่วยให้ใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นว่าชีวิตไม่ขาดอะไรเลย เพราะสิ่งที่เราตามหามาโดยตลอด อาจอยู่ในปัจจุบันที่เราเพิกเฉยก็ได้ 6. ความสุขที่แท้จริงคือใจที่สงบและเมตตา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่สงบและเต็มไปด้วยเมตตา ใจที่สงบคือใจที่ไม่ถูกรบกวนด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความทุกข์ใจ ใจที่เมตตาคือใจที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน รักโดยไม่ยึดมั่น เมื่อใจสงบและเมตตา เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอยยิ้มเล็กๆ ของเพื่อนบ้าน แสงแดดอุ่นๆ ในเช้าวันใหม่ เสียงนกร้องไพเราะ แม้สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่ใจที่สงบจะเห็นความมหัศจรรย์ของมัน ความสุขไม่ได้หมายถึงไม่มีปัญหา แต่หมายถึงเราสามารถอยู่กับปัญหาโดยไม่ทุกข์ เราสามารถรักสิ่งที่รักโดยไม่ยึดมั่น เราสามารถปล่อยสิ่งที่ไม่สามารถครอบครองได้โดยใจไม่แตกสลาย ความสุขอยู่ในใจที่รู้จักพอ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ความสุขเกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน ใจที่สงบและเมตตาคือแหล่งความสุขแท้จริง เราจะไม่ต้องวิ่งตามความสุขอีกต่อไป ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องคาดหวังว่าชีวิตจะต้องเป็นแบบใด ความสุขอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว อยู่ในลมหายใจ อยู่ในรอยยิ้ม อยู่ในใจที่สงบและเมตตา ดังนั้น ความสุขที่แท้จริงของชีวิตจึงไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง และเมื่อใจรู้จักพอ รู้จักปล่อยวาง และอยู่กับปัจจุบัน แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็ยังสามารถยิ้มได้สงบ เพราะใจเรามีความสุขอยู่แล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ตามหา แต่มันเกิดจากใจที่เข้าใจชีวิตและรู้จักพอ
ความสุขที่แท้จริงของชีวิต ในโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกวัน มนุษย์เราต่างวิ่งตามหาความสุขเหมือนคนที่เดินอยู่กลางทะเลทรายแล้วเห็นภาพลวงตา บางคนคิดว่าความสุขอยู่ที่เงินทอง บางคนเชื่อว่ามันอยู่ในความรัก บางคนค้นหามันในความสำเร็จ ชื่อเสียง หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้ว เรากลับพบว่าความสุขนั้นอยู่กับเราไม่นานนัก ไม่นานมันก็เลือนหาย เหมือนควันบางๆที่จับต้องไม่ได้ แล้วเราก็เริ่มออกวิ่งอีกครั้ง เพื่อหาความสุขครั้งใหม่ ที่บางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า หน้าตามันเป็นอย่างไร ความจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงของชีวิตไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราวิ่งไล่ แต่ซ่อนอยู่ในใจของเราที่สงบเป็นอิสระและรู้จักพอ เพราะตราบใดที่ใจยังไม่สงบ ต่อให้เรามีมากเพียงใด เราก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี 1. ความสุขที่เราวิ่งตาม ลองนึกถึงภาพของเด็กคนหนึ่งที่อยากได้ของเล่นชิ้นใหม่มาก เขาเชื่อว่าถ้าได้มัน เขาจะมีความสุขที่สุดในโลก และเมื่อได้มาจริงๆ เขาก็ยิ้มอย่างเปี่ยมสุข แต่เพียงไม่กี่วันต่อมา ความสุขนั้นก็เริ่มจาง เขาเริ่มมองหาของเล่นชิ้นใหม่อีก ผู้ใหญ่ก็ไม่ต่างกันเลย เพียงแต่ของเล่นของเรามีราคาแพงขึ้น เปลี่ยนจากตุ๊กตาเป็นโทรศัพท์ เปลี่ยนจากลูกบอลเป็นบ้านและรถ เปลี่ยนจากขนมเป็นตำแหน่งหน้าที่ หรือคำชื่นชมจากคนรอบข้าง เราใช้เวลาทั้งชีวิตแสวงหา จนบางครั้งลืมถามตัวเองว่า แท้จริงแล้วเราต้องการอะไรแน่ ความสุขหรือแค่ได้มีบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ว่างเปล่า ความสุขภายนอกนั้นดี มันสร้างแรงบันดาลใจและความสดใสให้ชีวิต แต่ปัญหาคือมันไม่ยั่งยืน เพราะทุกสิ่งที่ภายนอกนั้นล้วนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ วันนี้เรามีบ้าน รถ หรือความรัก วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจหายไป หากใจเราผูกความสุขไว้กับสิ่งเหล่านี้ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงเราก็ทุกข์ เหมือนคนที่วางใจบนผืนน้ำและหวังว่ามันจะมั่นคงตลอดไป 2. ความสุขที่เกิดจากใจที่พอ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง คำว่าสันโดษหมายถึง ความพอใจในสิ่งที่มี ความสุขจากการไม่ต้องแสวงหาสิ่งอื่นให้มากเกินความจำเป็น ฟังดูง่าย แต่ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้า มันกลับเป็นเรื่องยากยิ่งกว่าที่คิด เพราะเราถูกสังคมสอนให้เปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา เรามองเห็นชีวิตคนอื่นในโลกออนไลน์ แล้วรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ เรามีสิ่งหนึ่ง แต่คนอื่นมีมากกว่า เราจึงรู้สึกขาด ทั้งที่ในความเป็นจริง เราก็มีครบอยู่แล้ว เพียงแต่ใจเราไม่เห็น ใจที่รู้จักพอไม่ได้หมายถึงใจที่หยุดเติบโต หรือไม่ทะเยอทะยาน แต่คือใจที่รู้คุณค่าของสิ่งที่มี และไม่หลงคิดว่า สิ่งภายนอกจะมาเติมเต็มช่องว่างในใจได้ทั้งหมด เพราะสุดท้ายแล้ว ช่องว่างในใจนั้นจะถูกเติมเต็มได้เพียงด้วยความเข้าใจชีวิต ไม่ใช่ด้วยสิ่งของหรือความสำเร็จใดๆ 3. ความสุขกับความสงบต่างกันอย่างไร
หลายคนเข้าใจว่าความสุขคือการได้หัวเราะ การได้สิ่งที่ต้องการ หรือการไม่มีปัญหาในชีวิต แต่เมื่อมองให้ลึก ความสุขแบบนั้นคือความสุขชั่วคราว มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก ในทางตรงกันข้าม ความสงบคือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก มันคือสภาวะที่ใจอยู่กับปัจจุบัน ไม่ดิ้นรน ไม่โหยหา และไม่ผลักไสสิ่งใด ลองนึกถึงช่วงเวลาที่เรานั่งมองพระอาทิตย์ตก ฟังเสียงลมเบาๆ โดยไม่คิดอะไรเลย นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงในรูปแบบที่สงบ ความสงบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือความเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติม เพราะเมื่อใจสงบ เราจะเห็นความงามของสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม และเมื่อใจเต็ม เราจะไม่ต้องวิ่งตามอะไรอีกต่อไป 4. การเรียนรู้ความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าสอนว่าอนิจจัง ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกความสุข ทุกความทุกข์ ทุกความสำเร็จ หรือความสัมพันธ์ ล้วนมีวันที่จะเปลี่ยนแปลง หลายคนทุกข์เพราะยึดมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยง บางคนเก็บความโกรธ หรือความเสียใจไว้อย่างหนักแน่น บางคนยึดความรักหรือความสำเร็จไว้ในใจ แล้วเมื่อมันหายไป ความทุกข์จึงเกิด แต่ถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ เราจะเรียนรู้ที่จะมองความสุขไม่ใช่เป็นสิ่งถาวร แต่เป็นประสบการณ์ชั่วขณะ เราเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึดมั่น เรียนรู้ที่จะยอมรับเมื่อบางสิ่งจากไป เหมือนดวงดาวบนฟ้า เราอาจเห็นมันสวยงามในคืนนี้ แต่พรุ่งนี้อาจมองไม่เห็น หากเรายึดความงามนั้นไว้ เราจะทุกข์ แต่ถ้าเราแค่ชื่นชมในขณะนี้ เราจะสงบและสุข การเข้าใจความไม่เที่ยง ไม่ทำให้ชีวิตเศร้า แต่ทำให้เรารู้จักพอใจในขณะนี้ และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง 5. ความสุขเกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน เราทุกข์เพราะใจมักอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต อดีตคือเรื่องที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่มาถึง ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีจริงๆ ลองสังเกตตัวเองเวลาที่คุณทำงานอดิเรกที่รัก หรือเดินเล่นในสวน ใจที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอยู่นั้น จะรู้สึกเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องมีเหตุผล นั่นคือความสุขแบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องหา ไม่ต้องแสวงหา การฝึกสติ การหายใจ การสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างไม่ตัดสิน ช่วยให้ใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นว่าชีวิตไม่ขาดอะไรเลย เพราะสิ่งที่เราตามหามาโดยตลอด อาจอยู่ในปัจจุบันที่เราเพิกเฉยก็ได้ 6. ความสุขที่แท้จริงคือใจที่สงบและเมตตา ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่เกิดจากใจที่สงบและเต็มไปด้วยเมตตา ใจที่สงบคือใจที่ไม่ถูกรบกวนด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความทุกข์ใจ ใจที่เมตตาคือใจที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน รักโดยไม่ยึดมั่น เมื่อใจสงบและเมตตา เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอยยิ้มเล็กๆ ของเพื่อนบ้าน แสงแดดอุ่นๆ ในเช้าวันใหม่ เสียงนกร้องไพเราะ แม้สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่ใจที่สงบจะเห็นความมหัศจรรย์ของมัน ความสุขไม่ได้หมายถึงไม่มีปัญหา แต่หมายถึงเราสามารถอยู่กับปัญหาโดยไม่ทุกข์ เราสามารถรักสิ่งที่รักโดยไม่ยึดมั่น เราสามารถปล่อยสิ่งที่ไม่สามารถครอบครองได้โดยใจไม่แตกสลาย ความสุขอยู่ในใจที่รู้จักพอ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ความสุขเกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน ใจที่สงบและเมตตาคือแหล่งความสุขแท้จริง เราจะไม่ต้องวิ่งตามความสุขอีกต่อไป ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ไม่ต้องคาดหวังว่าชีวิตจะต้องเป็นแบบใด ความสุขอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว อยู่ในลมหายใจ อยู่ในรอยยิ้ม อยู่ในใจที่สงบและเมตตา ดังนั้น ความสุขที่แท้จริงของชีวิตจึงไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง และเมื่อใจรู้จักพอ รู้จักปล่อยวาง และอยู่กับปัจจุบัน แม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราก็ยังสามารถยิ้มได้สงบ เพราะใจเรามีความสุขอยู่แล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ตามหา แต่มันเกิดจากใจที่เข้าใจชีวิตและรู้จักพอ